สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊บจะทำเมนูยำส้มโอกุ้งฟูนะคะ ส่วนผสมมีดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง ส้มโอค่ะ พริกแห้งนะคะ เอาไปแช่น้ำก่อน น้ำมะขาม ถั่วลิสง หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า แล้วก็กุ้ง มะนาว มะพร้าวคั่ว เกล็ดขนมปัง ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำราดปรุงรสเมกาเชฟค่ะอันดับแรกเลยนะคะ ติ๊บจะหั่นผักที่จะเอาไปคั่วนะคะ หอมนี่ก็คือหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะคะ ใบมะกรูดเวลาติ๊บหั่นนะคะ เรียงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนมา แล้วก็เริ่มซอยนะคะ แบบนี้นะคะ พริกชี้ฟ้าค่ะ เราอยากได้เปลือกสวยๆนะคะ บางๆ อย่างแรกก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่ติ๊บจะคั่วนะคะ นั่นก็คือถั่วลิสงค่ะ ประมาณนี้ ต่อมาค่ะ คั่วมะพร้าวนะคะ ไฟต้องอ่อนนะคะ เพราะมันมีน้ำมันในตัวของมันเองนะคะ จะได้ออกมาเป็นสีทองแบบนี้เลย ต่อมาคั่วหอมนะคะ ติ๊บจะให้เขาติดความไหม้ขึ้นมานิดนึงนะคะ ที่ว่ากลิ่นของเขาหรือความหวานของเขามันจะออกมามากกว่านี้นะคะ กระเทียมนะคะ คั่วพริกค่ะ ประมาณนี้ ต่อมาทำกุ้งฟูกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อน ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่กุ้งลงไป ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ ใส่ลงไปในครกเลย ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่น้ำมันเนี่ย ไม่ออกมาเป็นแบบเป็นแพแบบนั้นนะคะ ใส่น้ำมันจนรู้สึกว่ามันเนี่ยไม่ติดกันนะคะ ใส่เกล็ดขนมปัง จะค่อยๆแบ่งใส่นะคะ ต่อมาทอดหอมนะคะ ทอดหอมนะทุกคน เคล็ดลับนะ หั่นต้องเท่ากัน ถ้าหั่นไม่เท่ากัน มันจะมีบางส่วนที่ไหม้ก่อน แล้วบางส่วนที่ยังไม่สุกนะคะ นี่ แล้วก็ลงไปเลย ขั้นตอนการทำน้ำยำกุ้งฟู ติ๊บจะใส่กระเทียม หอมแดง พริกนะคะ ตำเลย ใส่น้ำมะขามนะคะลงไป และพระเอกของเรานะคะ น้ำราดปรุงรสเมกาเชฟค่ะ ติ๊บจะใส่ทั้งหมดนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยมะนาวนะคะ สักหนึ่งลูก อร่อยเลยอะ อร่อยแล้วอะ ส้มโอนะคะ เราก็จะมาฉีกออกนะคะ เป็นเมล็ดข้าวอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มาจัดจานกันนะคะ ส้มโออย่างเงี้ยไว้ข้างล่างก่อนนะคะ นี่ เอากุ้งฟูแบบนี้แหละค่ะ บ้องขึ้นมาอย่างนี้ โรยมะพร้าวคั่วเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ถั่วคั่วนะคะ โรยหอมเจียวข้างบน แล้วก็จะแต่งด้วยดอกไม้กินได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงเมนูกุ้งฟูของติ๊บนะคะ สวยไหม มาชิมกันเลยค่ะ จะบอกเลยนะว่าการใช้น้ำราดปรุงรสของเมกาเชฟเนี่ยแหละ เป็นหัวใจหลักเลยที่ทำให้เมนูเนี่ยมันอร่อยมากๆ พอมาทำยำทีไรกับน้ำน้ำราดปรุงรสน้ำมัน perfect ตลอดเลยค่ะ น้ำราดปรุงรสอร่อยใช้ง่าย กลิ่นและรสชาติเข้มข้นเป็นเอกลักษณ์ ทำจากหัวน้ำปลาจากปลาแอนโชวีและน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว ติ๊บบอกเลยว่าอร่อยจบกับเมกาเชฟ